เตรียมรับเงินหมื่นวันที่เจ็ดมีเงินหมื่นสำหรับคนอายุหกสิบขึ้นไปมาส่วนคนที่ต่ำกว่าหกสิบเนี่ยกำลังรอให้ซอฟแวร์ให้เสร็จระบบเทคโนโลยีเสร็จเรียบร้อยก็จะมาก็จะทำให้การกระตุ้นเศรษฐกิจเกิดขึ้นทั้งระบบนะครับเพราะนั่นเรากำลังจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีน้อง มีอำนาจการจัด ดิจิทัลวอลเลตหนึ่งมืนบาทในเฟสที่สามมีความเป็นไปได้ว่าจะให้สิทธิพี่น้องประชาชนในวันที่เท่าไหร่รัฐบาลแจ้งชัดออกมาแล้วถึงประเด็นนี้รวมไปถึงเฟสที่สี่คนทั่วไปมาแน่นอนนายกรัฐมนตรีเดินหน้าแจกเงินกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเลตให้กับพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มที่ลงทะเบียนเวลาผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐรวมไปถึงพี่น้องประชาชนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนด้วยนะคะส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนเงื่อนไขเป็นอย่างไรตรวจสอบเช็คสิทธิสถานะรอไว้เลยไตรมาสที่สองเด เพื่อนไหนคะ่ะจะได้รับการอุนเงินหลายคนอยากได้เป็นเงินสดแต่จะมาในรูปแบบของเงินดิจิทัลนั่นเองคะ่ะส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยคะ่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทั้งช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยคะ่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศอีกไม่กี่วันก็จะแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนในเฟสที่2กลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ60ปีขึ้นไปนะคะแล้วก็จะเปิดสินให้ตรวจสอบสถานะผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วในวันที่ 22มกราคม25 6 8นนี้และหลายคนนะคะก็แอบน้อยใจเลยว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในส่วนของการลงทะเบียนเวลาผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐจะได้เงินเมื่อไหร่ได้เงินแบบไหนและไม่ใช่กลุ่มอายุ60ปีขึ้นไปนะคะเพราะฉะนั้นเฟส3จะได้เงินอย่างไรมีคําตอบมาฝากคุณผู้ชมค่ะซึ่งในส่วนของเฟส3ระบบแล้วเสร็จในเดือนมีนาคม2568าออันนี้ก็มีการยืนยันจากนายทักษิณชินวัตรอดีตนาย,ยกรัฐมนตรีนะคะได้ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้สำ ปรับดิจิทัลบัลเลตในเฟสที่3เทคโนโลยีจะแล้วเสร็จภายในเดือนมีนาคม2568ก็จะมีการจ่ายเงิน1 0 0 0 0มนบาทให้กับพี่น้องประชาชนนะคะเรียนเวลาผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วก็จะมีการพัฒนาระบบในส่วนของเฟสที่3ส่วนการจ่ายเงินจะแล้วเสร็จในไตรามาสที่2ค่ะคุณผู้ชมและคาดว่าจะดําเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ได้อย่างแน่นอนเดี๋ยวเราไปติดตามคลิปเสียงบางช่วงบางตอนค่ะวันที่27เตรียมรับเงินหมื่น วันที่เก็บเงินมื่นสำหรับคนอายุ60ขึ้นไปมาส่วนคนที่ต่ำกว่า60เนี่ยกำลังรอไอซอ์แวร์ให้เสร็จระบบเทคโนโลยีเสร็จเรียบร้อยก็จะมาก็จะทำให้การกระตุ้นเศรษฐกิจเกิดขึ้นทั้งระบบนะครับเพราะนั้นเรากำลังจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีน้องกับความมีอำนาจการจัดจ่ายใช้สวัสดอีกครั้งหนึ่ง คุณผู้ชมนายทักษิณชินวัตรอดีตนาย,ยกรัฐมนตรีได้ออกมาเปิดเผยว่าสำหรับดิจิทัลวอลเล็ในเฟสที่3 เทคโนโลยีจะแล้วเสร็จภายในเดือนมีนาคม2,568แล้วก็จะมีเงิน1,000 0บาทให้กับพี่น้องประชาชนตั้งแต่อายุ60ปีลงมาให้ใช้จ่ายผ่านดิจิทัล a l ลต t เพราะว่าเทคโนโลยีต่อไปคือติดต่อกับรัฐบาลแล้วก็ผ่านดิจิทัล a l l e t ทั้งหมดค่ะอย่างไรก็ตามเงินดิจิทัล a l ลต t ในเฟสที่3 1,000 0บาทสําหรับบุคคลทั่วไปคาดว่าจะแจกให้เร็วสุดภายในไตรมาสท,ที่2ในปี2568และในส่วนของเงินดิจิทัลเ l ลตในเฟสที่4 มาแน่นอนลุนงบป,ประมาณปี2569ล่าสุดเป็นการยืนยันเมื่อวันที่15มกราคม2568นางสาวแพทย์ทองทานชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็มีการเปิดเผยในงานประชุมสัมมนาแล้วก็มอบนโยบายในการจัดทำงบป,ประมาณรายจ่ายประจำปีงบป,ประมาณ2569เป็นครั้งแรกของทางรัฐบาลโดยมีหัวหน้าหน่วยงานราชการทั้งส่วนราชการและก็ภูมิภาคร่วมงานกว่า1,000คนว่าตอนนี้รัฐบาลพร้อมเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิ ดิจิทัลบอลลตให้กับพี่น้องประชาชนกลุ่มบุคคลทั่วไปและมีการวางรากฐานให้กับพี่น้องประชาชนเข้าสู่ดุกดิจิทัลบอลลตด้วยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเงื่อนไขที่พี่น้องจะต้องตรวจสอบว่าท่านอยู่ในเกณฑ์เฟทสามที่จะได้รับเงินกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลบอลลตหรือไม่หนึ่งท่านต้องเป็นผู้ที่อยู่ในทะเบียนบ้านมีสัญชาติไทยมีอายุตั้งแต่16ปีถึง59ปีบริบูรณ์ณวันที่ปิดรับลรงทะเบียนด้วยลงทะเบียนเวลาผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเป็นผู้มีรายได้แล้วก็ ผ่านการคัดกรองต่างๆในเรื่องของเกณฑ์รายได้แล้วก็เกณฑ์เงินฝากด้วยนะคะถึงจะได้รับสิทธิ์ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาทในเฟสที่3แต่เป็นเงินดิจิทัลนะคะคุณผู้ชมรวมไปถึงกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนซึ่งต้องมาอรอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยรัฐบาลหรือทางกระทรวงการคลังน่ะเขาจะเปิดสิทธิ์ให้กลุ่มนี้ลงทะเบียนเมื่อไหร่อย่างไรแบบไหนและจะมาในรูปแบบของเงินดิจิทัลเหมือนกันกับเฟสสามกลุ่มบุคคลทั่วไปที่ลงทะเบียนเวลาผ่าน ทางรัฐหรือไม่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องติดตามแล้วก็น่าคิดอีกหนึ่งเรื่องเพราะว่าหลายคนรอคอยทั่วประเทศนั่นเองค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นํำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ